และนี่ก็คือศาลองค์พญานาคในกรุงเทพมหานคร ที่ศักดิ์สิทธิ์คงกระพันยังไม่ได้มา และคชาภาก็ยังไม่รู้ วันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับองค์พญานาคมาแบ่งปันกันครับ เรื่องเนี่ยมันเริ่มขึ้นง่ายๆเลยครับ คือผมเนี่ยจะหาข้อมูลเกี่ยวกับศาลองค์พญานาคว่า ในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีที่ไหนบ้างที่ ควรจะไปสักการะสักครั้งนะครับ แล้วผมก็ไปค้นพบว่าที่สนามบินสุวรรณภูมินี่แหละ ที่มีศาลองค์พญานาคที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ แล้วไม่ใช่มีแค่ศาลเดียวนะครับ มีถึง4ศาล และแต่ละศาลเนี่ยก็เป็นพญานาคถึง4ตระกูล ซึ่งอันดับหนึ่งก็คือศาลพญาอนันตนาคราชเจ้าวิสุทธิเทวา 2 คือศาลพญามุจลินนาคราช 3 คือศาลองค์นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวา และ 4 คือศาลท้าววิรูปักเขมหานาคราชเจ้า ซึ่งตำนานการสร้างนะครับในสมัยก่อนเนี่ยสนามบินสุวรรณภูมิจะมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันว่าหนองงูเห่า ซึ่งในการก่อสร้างสนามบินในครั้งนั้นเนี่ยนะครับก็ประสบปัญหาในการก่อสร้างเยอะมาก จนทำให้การก่อสร้างเนี่ยล่าช้ารันเวย์เนี่ยมันมีรอยแตก แล้วก็เครื่องบินเนี่ยมันไม่สามารถลงจอดได้ ซึ่งมีการแก้ไขปัญหาตรงเนี้ย ไม่สำเร็จสักทีนะครับ จนถึงวันที่ใกล้จะต้องเปิดสนามบินเข้าไปทุกทีแล้วนะก็เลยมีการก่อสร้างองค์ศาลพญานาคทั้ง4เนี่ยขึ้นมานะครับ ซึ่งทั้ง4ศาลเนี่ยก็จะประจำอยู่ทั้ง4มุมโดยรอบของสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็เป็นที่น่าแปลกใจนะครับ เพราะทันทีที่ได้มีการสร้างศาลเนี่ยทุกอย่างก็ราบรื่นนะครับ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนะครับ ซึ่งทั้ง4ศาลเนี่ยนะครับจะมีพิธีสักการะใหญ่ปีละ2ครั้ง โดยพิธีเนี่ยนะครับจะเป็นพิธีบวงสรวงจากสำนักพระราชวัง โดยจะมี โหรพราหมณ์หลวงจากกรมสำนักพระราชวังในการอ่านโองการถวายเครื่องราชสักการะ แล้วก็จะมีพิธีสงฆ์108 รูป ในพิธีเนี่ยก็จะมีผู้บริหารระดับสูงของ King Power เนี่ยไปเป็นประธานในการอ่านโองการถวายเครื่องสักการะในเวลาพร้อมเพรียงกันทั้ง4ศาลรอบสนามบินเลยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ครับ ที่จะ พาทุกคนไปดูว่า แต่ละศาล เป็นอย่างไรกันบ้าง รวมไปถึงเส้นทางในการไป โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะรู้ถึงตำแหน่งที่ตั้งของทั้ง3ศาล แต่จะมีปัญหานิดนึงคือศาลสุดท้ายเนี่ยซึ่งคนส่วนใหญ่จะ หาไม่เจอเพราะว่ามันค่อนข้างลึก แล้วก็ ถ้ามาในตอนกลางคืนเนี่ยผมว่ามันก็เปลี่ยวมากๆเลยนะครับ วันที่ผมไปเนี่ยผมก็ไปถึงศาลสุดท้ายในตอนที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วด้วยนะครับ บรรยากาศเนี่ยก็วังเวงมากๆเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้ไปมาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ โดยผมขอเริ่มจากเส้นทางในการไปไหว้ก่อนนะครับ ผมแนะนำว่าให้เรียงลำดับการไหว้จากหมายเลข1ไปหมายเลข2แล้วก็ไปหมายเลข3แล้วก็ไปหมายเลข4หมายเลข1เนี่ยก็คือศาลพญาอนันตนาคราชเจ้าวิสุทธิเทวา2คือศาลพญามุจลินนาคราช3คือศาลองค์นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาและ4ก็คือศาลท้าววิรูปักเขมหานาคราชเจ้า ผมไม่แนะนำให้มีการข้ามสลับไปมานอกเหนือจากนี้นะครับ แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมว่าควรจะไหว้ทั้ง4ศาลให้จบภายในวันเดียวไปเลยนะครับไม่ควรที่จะข้ามไปอีกวันหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครกลัวว่าจะมาศาลสุดท้ายเนี่ยในเวลามืดนะครับอย่างผมเนี่ยถือว่าเริ่มต้นช้าไปนะครับเพราะว่าผมเริ่มต้นศาลแรกเนี่ยประมาณ 5 โมงเย็นกว่าจะจบเนี่ยก็ประมาณทุ่มหนึ่งไปแล้วนะครับซึ่งมันมืดมากผมแนะนำเลยว่าศาลหนึ่งเนี่ยเริ่มเช้าไปเลยก็ได้ครับหรือจะเริ่มตอนเที่ยงก็ได้ครับถ้ามาเริ่มตอนเย็นแบบผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยวแล้วก็อันตรายนะครับถ้าเกิดใครมากันแค่คน2คนเนี่ยไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะดูอันตรายเกินไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความบังเอิญหรือเปล่านะครับผมลองลากเส้นจาก1มา2มา3มา4เนี่ยมันคือตัว N นะครับซึ่ง N เนี่ย ผมก็นึกไปถึงคำว่านาคาหรือนาคีที่แปลว่าพญานาคนะครับก็เอาไว้เป็นหลักจำง่ายๆก็ได้ครับว่าลำดับการไหว้เนี่ยมันคือตัว N นั่นเองนะครับ1 2 3 4แบบนี้นั่นเองครับจะได้จำกันง่ายๆนะครับมาถึงของที่จะเตรียมไปไหว้นะครับว่าผมเตรียมอะไรไปบ้างนะครับอย่างแรกคือธูปนะครับธูปแต่ละศาลที่ผมจุดเนี่ยก็คือจุดศาลละ8ดอกนะครับต่อคน แล้วก็เตรียมไฟแช็กไปด้วยนะครับน้ำเปล่า1ขวดต่อศาลนะครับดอกไม้พวงมาลัยศาลละชุดนะครับหรือบางคนอาจจะจัดมาเป็นบายศรีก็ได้ครับส่วนนอกเหนือจากนี้ถ้าเป็นผลไม้ผมก็แนะนำพวกส้มองุ่นกล้วยหรือมะพร้าวเป็นต้นนะครับแล้วก็แนะนำว่าไม่อยากจะให้จุดเทียนนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดไฟไหม้นั่นเองครับเพราะว่าในแต่ละที่เนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยวแล้วถ้าเกิดการติดไฟขึ้นมาเนี่ยกว่าจะมารู้ตัวอีกทีว่ามันไหม้เนี่ยก็คงไม่มีใครทราบนะครับจุดแค่ธูปเนี่ยก็เพียงพอแล้วครับ